พระในญี่ปุ่นนั้นเรียกได้ว่าเคร่งครัดในวินัยสงฆ์น้อยกว่าพระที่อื่นๆ ความเชื่อดั้งเดิม ประวัติศาสตร์และสภาพสังคม เป็นสิ่งหล่อหลอมให้พระที่นี่มีวัตรปฏิบัติที่แปลกและแตกต่างไป มีทั้งที่โกนศีรษะและไว้ผม รักษาพรหมจรรย์หรือแต่งงานมีครอบครัวได้ ฉันมังสวิรัติหรือฉันเนื้อสัตว์และดื่มเหล้า นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอีกหลายอย่างที่เป็นความเฉพาะตัวแบบที่มีแค่ในญี่ปุ่นเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการขับรถ เปิดคาเฟ่ เล่นบอร์ดเกม เป็นดีเจ ไปจนถึงขึ้นเวทีเป็นนักร้อง เสียงดนตรีกระหึ่มอยู่ภายในอาคารขนาดใหญ่ บรรดาแฟนเพลงชูแท่งไฟสีสด ร่วมสนุกไปกับศิลปินบนเวที พระในชุดคลุมตัวนอกสีเหลืองลายธรรมจักรกำลังสวดมนต์ ความคึกคักเร้าใจเริ่มต้นขึ้น เมื่อพระสองรูปในจีวรสีขาวดำเรียบๆ สวมหมวกกันน็อกก้าวขึ้นมาบนเวทีพระรูปหนึ่งทำหน้าที่มิกซ์ดนตรี อีกรูปรับหน้าที่นักร้องนำ บทสวดมนต์ถูกผสมผสานเข้ากับดนตรีเทคโน เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้คน แฟนๆ เริ่มทยอยเข้ามาหน้าเวทีหนาตาขึ้น หลายคนโบกมือไปกับจังหวะสนุกๆ ถ้าไม่ใช่ที่ญี่ปุ่น ภาพแบบนี้ไม่มีทางเกิดขึ้น ในความรับรู้ของชาวพุทธทั่วไป เวทีคอนเสิร์ตไม่ใช่ที่ทางของพระ แต่อะไรทำให้พระที่นี่กระโดดขึ้นไปแรปท่ามกลางดนตรีและแสงสีอย่างเมามัน
日本の仏教っていうのはですね、結構何ていうんですか、儀式とかお葬式とかそういうのばかりが重視されて、昔のようにこうお寺にお参りして生活していくっていうのがもうあまりなくなってきているので、若者がやっぱりこの宗教に興味がなくなっているので、こっちからこう近づいていって、音楽で分かりやすい感じで興味を持ってもらえたらな。
ข้างเวทีคอนเสิร์ตมีกิจกรรมที่นำเสนอโดยพระอีกหลายอย่าง ทั้งการให้คำชี้แนะทางธรรม และการนั่งสมาธิท่ามกลางเสียงอึกทึกจากคอนเสิร์ต ญี่ปุ่นมีชินโตเป็นศาสนาที่ถือกำเนิดมาพร้อมๆชนชาติและอยู่คู่ญี่ปุ่นมาตลอดจนทุกวันนี้ 1,500 ปีที่แล้วศาสนาพุทธแผ่เข้ามาสู่หมู่เกาะญี่ปุ่นจากจีนและคาบสมุทรเกาหลี ผ่านวันเวลาที่มีทั้งรุ่งเรืองและร่วงโรย ผสมผสานเข้ากับความเชื่อในลัทธิชินโตกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของชาวญี่ปุ่น ในยุคเมจิศาสนาพุทธที่เคยรุ่งเรืองมานานประสบกับความเสื่อมถอยด้วยสภาพสังคมและการเมืองในสมัยนั้น ชินโตและลัทธิชาตินิยมสุดโต่งถูกเชิดชูเป็นแนวทางหลัก แต่วิถีแบบพุทธไม่เอื้อต่อการสร้างชาติในแนวนี้ ศาสนาพุทธจึงทั้งถูกจำกัดจำนวนคนนับถือ จำกัดขอบเขตการประกอบพิธีกรรมจนกระทั่งในที่สุดก็ถูกลดทอนความสำคัญและความน่าเคารพนับถือลง โดยรัฐบาลเมจิออกกฎหมายให้พระภิกษุในพุทธศาสนาไม่จำเป็นต้องโกนหัวแต่งงานมีครอบครัวและฉันเนื้อสัตว์ได้ บางนิกายจึงหาทางอยู่รอดด้วยการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ทำให้พระต้องก้าวข้ามเส้นแบ่งระหว่างนักบวชและคนทั่วไปเพื่อที่จะสามารถดำรงรักษาและเผยแผ่ศาสนาได้อย่างสะดวกกว้างขวางมากขึ้น จนกลายมาเป็นวิถีของพระในญี่ปุ่นจนทุกวันนี้ เมื่อไม่มีกฎเคร่งครัดในการรักษาวินัยสงฆ์ พระที่นี่จึงสามารถทำกิจกรรมได้มากมายหลายอย่างแบบที่พระอื่นๆทำไม่ได้ โคโดะ นิชิมุระอายุ 26 ปี เขาเป็นพระเพราะต้องสืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อ แต่การเป็นพระไม่ใช่สิ่งที่หลวงพี่นิชิมุระอยากจะทำเพียงอย่างเดียว เขายังมีความฝันอีกอย่างคือการเป็นช่างแต่งหน้า
When I was in high school, I think I would open my mom's Chanel eyeshadow palette and I would try to put it on my face, but I looked crazy. I looked like a clown.
ความสนใจในเรื่องศิลปะการแต่งหน้าเริ่มในช่วงที่เรียนอยู่สหรัฐอเมริกา หลวงพี่นิชิมุระฝึกฝนการแต่งหน้าอย่างจริงจังจนมีความชำนาญเข้าขั้นมืออาชีพ เมื่อต้องเดินทางกลับญี่ปุ่นและต้องบวชเป็นพระ เขาไม่ทิ้งฝันและทักษะที่ฝึกฝน เพราะที่นี่คือญี่ปุ่น หลวงพี่นิชิมุระจึงสามารถทำหน้าที่ทั้งการเป็นพระและการเป็นช่างแต่งหน้าได้ในเวลาเดียวกัน ฝีมือการปัดแปรงที่นุ่มละมุนเฉียบคมทำให้หลวงพี่มีงานชุกชุม ในช่วงที่เรานัดหมายกับหลวงพี่เป็นช่วงที่ต้องปฏิบัติภารกิจอยู่ในฐานะช่างแต่งหน้าของมิสยูนิเวิร์ส งานแต่งหน้าเป็นงานที่หลวงพี่นิชิมุระบอกว่ามีความสุข และความสุขนี้ก็ถูกส่งต่อช่วยเหลือให้กับคนรอบข้างให้มีความสุขด้วย และนี่เองคือการทำหน้าที่ของพระในความหมายของหลวงพี่
I think it's really sad when religion is limiting people and making people suffer instead of helping them, uplifting them, and helping them to be a good person and happy. So by introducing my Buddhism, I think I can give some hope for them not to feel guilty.
พระมีอาชีพเสริมเป็นช่างแต่งหน้าหรือนักร้อง สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ที่ญี่ปุ่นเท่านั้น ญี่ปุ่นคือสังคมที่ยึดแนวทางมหายานที่เชื่อว่า ทุกคนมีความเป็นพุทธะที่สามารถหลุดพ้นได้อยู่ในตัว และเน้นการอุทิศตัวเพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ร่วมโลกเป็นสำคัญ บทบาทของพระจึงเป็นการนำหลักธรรมคำสอนทางศาสนาเข้ามาใกล้ชิดคนทั่วไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในทุกๆวิถีทางโลโก้ร้านรูปเจดีย์เป็นเครื่องหมายบอกว่าเรามาถูกที่แล้ว เทระคาเฟ่เป็นคาเฟ่และร้านอาหารเล็กๆขนาดไม่เกิน10โต๊ะแห่งหนึ่งในกรุงโตเกียว เราเลือกนั่งลงที่โต๊ะมุมหนึ่งของร้าน บุรุษศีรษะโล้นเลี่ยนในชุดสีขาวล้วน ด้านในทับด้วยชุดคลุมสีดำ สวมถุงเท้าขาวและเกี้ยแบบโบราณ เดินเอารายการอาหารมาวางให้ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม และระหว่างที่เรายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะกินอะไรเป็นมื้อกลางวัน หลวงพี่มิยุระก็ช่วยแนะนำอาหารให้ นั่งรอไม่นาน หลวงพี่มิยุระก็ยกถาดชุดข้าวกับปลาย่าง แหนมสลัดผักและซุปมิโซะอีกถ้วยออกมาเสิร์ฟที่โต๊ะ
できるだけ、和食、日本食を中心に考えながら、さらに、体にいいものをできるだけ取っていただく栄養を考えて、さらに、内容によっては、いわゆる仏教的な、いわゆる精進料理、動物性の油、タンパク等を避けたものを用意したりしています。
ภาพใบหน้าพระพุทธเจ้าครึ่งบนที่ปรากฏอยู่เหนือเคาน์เตอร์กาแฟ ภาพพระหัตถ์ของพระพุทธองค์ ภาพดอกบัวอันเป็นสัญลักษณ์สำคัญอย่างหนึ่งในศาสนา ถูกนำมาใช้ตกแต่งในร้านอย่างลงตัว เทระในภาษาญี่ปุ่นมีความหมายว่าวัด คาเฟ่หรือร้านอาหารแห่งนี้ดำเนินกิจการโดยพระ พนักงานในร้านมีทั้งพระและคนทั่วไป
Now in Thailand and so to Asia's Buddhism is too far from people, city people. Now, so Japanese people, Buddhism try to become close to people again.
Now you have people coming to the monk bar. I heard the music. The music is from the temple, right?
<laughs> Yeah, sometimes different, but.
ในยุคเมจิ พระในศาสนาพุทธถูกบีบคั้นจากชนชั้นปกครองอย่างมาก วัดถูกปิดไปเป็นจำนวนมาก ที่เหลืออยู่ก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐ พระต้องดิ้นรนหารายได้เองเพื่อรักษาวัดให้อยู่รอด จนแนวทางการหารายได้เข้าวัดโดยพระเป็นที่ยอมรับกันในที่สุด พระในญี่ปุ่นจึงเป็นเหมือนงานแบบหนึ่ง พระจำนวนมากมีอาชีพอื่นๆ นอกเหนือจากการเป็นพระ เมื่อถึงเวลาปฏิบัติหน้าที่ของพระก็สวมเครื่องนุ่งห่มตามแบบพระ สวดมนต์ทำวัดปฏิบัติศาสนกิจก่อนจะไปทำงานอื่นต่อ การที่พระออกมาประกอบสัมมาอาชีพต่างๆ เพื่อเลี้ยงปากท้อง และทำนุบำรุงวัด จึงไม่ใช่เรื่องผิดบาปหรือแปลกประหลาดในสังคมนี้ ด้วยความที่เป็นคาเฟ่ของพระ ถ้าจะเสิร์ฟแค่อาหารและเครื่องดื่ม ก็ดูจะไม่แตกต่างไปจากคาเฟ่ทั่วไป เทระคาเฟ่จึงมีการสอดแทรกหลักธรรมคำสอน และแนวทางต่างๆ ทางศาสนาเข้ามาอย่างกลมกลืนกับกิจการ
もう答えを持ってるんで、私たちは答えを用意してるわけではありません。自ら答えを確認してもらうお手伝い。そして仏教の教えの中からそれを解きほぐしたり、方向性を定めるためのヒントだけを用意するんで、私たち僧侶が答えを持っているわけではありません。答え探しのお手伝い。
หลวงพี่มิยุระมาทำงานที่คาเฟ่3 วันต่อสัปดาห์ หากเป็นในยามปกตินี่คือกิจวัตรของท่าน วัดบนเนินเขาแห่งนี้ดูเงียบสงบ เงียบเหงาไร้ผู้คน การสวดมนต์ในตอนเช้าหนึ่งในกิจของพระเคยมีคนหรือชาวบ้านในพื้นที่มาร่วมมากกว่านี้ ในสังคมสมัยใหม่ที่ผู้คนย้ายเข้าเมืองใหญ่และวิถีชีวิตที่เร่งรีบ งานหลักของวัดและพระจึงเหลือเพียงการทำพิธีงานศพและฝังร่างผู้วายชนไว้ที่สุสานของวัด เนื้อที่ส่วนหนึ่งในบริเวณวัดมีหลุมศพและป้ายหินแบบญี่ปุ่นตั้งเรียงราย
昔は確かに多くの方が生活の中に仏教を取り入れていました。でも今はどちらかというと、生活と仏教の教え、宗教、そうしたものを別々に考えるようになってきたようです。そういう意味では、どうしても朝早くからのお勤めに出るとか、そうしたことが生活の環境としては難しくなって離れていっているという現実があります。すなわち、仏教の教えが、お釈迦様の教えが生活に、根ざしてないところが、顕著になってきたというふうには思います。
หน้าที่ของวัดและพระที่ถูกย่อย่นเหลือเพียงทำพิธีงานศพ คนที่เข้าวัดน้อยลง เหล่านี้คือส่วนหนึ่งที่ทำให้พระและวัดต้องปรับตัว สำหรับหลวงพี่มิยุระ คือการลงไปทำงานที่คาเฟ่เพื่อหารายได้เข้าวัดและเผยแผ่คำสอน ศาสนาพุทธสำหรับชาวญี่ปุ่นเหมือนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติหรือกิจกรรมทางสังคมบางอย่าง มากกว่าที่จะมีความหมายทางศาสนาหรือเป็นหลักยึดเหนี่ยวทางใจ เมื่อรับบทบาทเป็นเพียงผู้ประกอบพิธีกรรมบางอย่าง เช่น พิธีศพ ไม่ต่างจากการประกอบอาชีพใดอาชีพหนึ่ง พระที่นี่จึงไม่จำเป็นต้องเคร่งครัด หรือวางตัวให้ศักดิ์สิทธิ์สูงส่ง เพื่อให้คนกราบไหว้บูชา กระโดดขึ้นร้องเพลงบนเวทีเพื่อแสดงธรรมได้ เปิดคาเฟ่เพื่อหารายได้บำรุงวัด ก็ไม่นับว่าแหวกแนวแต่อย่างใด ตราบใดที่ยังคงสืบทอดแนวทางทางศาสนา และเผยแผ่หลักธรรมคำสอนต่อไป แม้ว่าชินโตจะถูกจัดให้เป็นศาสนาประจำชาติ แต่หากถามว่านับถือศาสนาอะไรหรือไม่ ชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่มักจะตอบว่าไม่ได้นับถือ แต่ในทางปฏิบัติแล้ว พฤติกรรมหลายอย่างก็มีศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังไม่เฉพาะเจาะจงอีกด้วยว่าเป็นศาสนาอะไร ชาวญี่ปุ่นอาจไปสักการะเทพเจ้าที่ศาลเจ้าชินโต แต่งงานในโบสถ์คริสต์ ทำพิธีศพที่วัดพุทธ โดยไม่รู้สึกขัดแย้งหรือแปลกแยกแต่อย่างใด ศาสนาพุทธนิกายมหายานที่หยั่งรากและแผ่ขยายในญี่ปุ่นนั้น แตกแยกย่อยออกไปเป็นมากมายหลายสิบนิกายย่อยหลายร้อยสาขา วัดปฏิบัติและความเคร่งครัดของพระแต่ละรูปขึ้นอยู่กับแนวทางและหลักคำสอนของนิกายนั้นๆ นิกายย่อยของมหายานนิกายหนึ่งที่คนทั่วไปคุ้นเคยกันดีและยังเป็นเหมือนสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมอีกอย่างของญี่ปุ่น คือนิกายเซน เทียบกับมหานครทั่วโลก โตเกียวเรียกได้ว่าเป็นเมืองที่อึกทึกครึกโครมน้อยกว่า ยิ่งภายในวัดเซนเล็กๆแห่งนี้ก็ยิ่งนับว่าเงียบสงบ ความเงียบสงบเรียบง่ายและน้อย เป็นสัญลักษณ์สำคัญของพุทธศาสนานิกายเซน เมื่อถอดรองเท้าที่ประตูทางเข้า เราก็ก้าวเข้าสู่ความสงบภายในตัวอาคารชั้นเดียวแบบเรียบๆ ภายในปูด้วยเสื่อตาตามิไว้เต็มพื้นที่ ส่วนแรกเป็นห้องโถงที่จัดวางแท่นบูชา ส่วนที่สองวางโต๊ะเตี้ยแบบญี่ปุ่นตัวยาว พร้อมเบาะรองนั่งสำหรับรองรับคนที่มาวัด ส่วนที่3กั้นเป็นพื้นที่ส่วนตัวและที่ทำงานของพระ
あともう一つ理由がありまして、やっぱりその日本人にとってお寺に対して持つイメージというのは、 funeral、お葬式や法事といった悲しい場面なのじゃないかなというふうに私は思っていて、なのでもっとお寺の中で楽しい思い出を作ってほしいなというのも一つ。
ญี่ปุ่นเป็นสังคมที่ยึดติดกับระบบชนชั้นและตระกูล เมื่อครอบครัวมีกิจการ ก็จะเน้นให้ลูกหลานหรือคนในตระกูลเท่านั้นเป็นผู้สืบทอด โดยเฉพาะลูกชายคนโต เมื่อถูกกีดกันออกจากรัฐและชุมชน วัดในญี่ปุ่นจึงเป็นเหมือนกิจการในครอบครัวที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น หลวงพี่มูไกนับเป็นรุ่นที่3แล้ว
少しはありますけど、本人が仏教っていいなとか、お坊さんになって悩みを解消してあげたいですとかっていうような気持ちを持たないんだったら、勧めはしないですかね。押し付けることにはしないですかね。その本人の気持ちが大事なので、そのお坊さんになるっていうのは誰かに押し付けられてなるものではないと思いますので、あんまりなので、私自身もそうなんですけど、自分のその、住職ですねからお坊さんになれっていうふうに言われたことは一度もないので、同じようにしたいと思ってます。
นอกจากจะดูแลวัด ประกอบพิธีทางศาสนาตามที่คนต้องการ กิจกรรมอีกอย่างของหลวงพี่คือการคิดค้นวิธีเผยแผ่หลักธรรม โดยผ่านการเล่นบอร์ดเกมหรือเกมกระดาน หลวงพี่มูไกยกบอร์ดเกมมาวางบนโต๊ะ ก่อนจะอธิบายให้เราฟังถึงกฎกติกาและวิธีการเล่น
このゲームはスタートが人間なんですね。で、サイコロを振って輪廻してゴールである成仏を目指すっていうゲームなんですね。ゴールまで遠いんですね。何回も何回もサイコロを振るっていうことが、マス目をどんどんもうひたすらここをもうジャンプしていくんですよね。それが輪廻の大変さ、生まれ変わることの苦しみがよくわかる。ゴールまで時間がかかるっていうところで。
There is hell, there is heaven. เป็นเกมที่ประยุกต์เอาเรื่องเล่าและคำสอนทางศาสนามาสอดแทรกไว้อย่างน่าสนใจ ศัพท์แสงหลายคำที่ใช้ในเกมถอดมาจากภาษาบาลีสันสกฤตโดยตรงอย่างเช่นเขาพระสุเมน เทศสั่งสอนกันตรงๆอาจน่าเบื่อเกินและไม่ทันยุคสมัย เมื่อต้องการให้คนเข้าใกล้ธรรมะ พระที่นี่หาวิธีการต่างๆนานามาดึงดูดผู้คน ไม่ว่าจะไม่รู้ตัวหรือไม่สังเกตแต่พุทธศาสนาก็แฝงฝังอยู่ในสังคมญี่ปุ่นมาโดยตลอด แม้ว่าจะไม่รุ่งเรืองอย่างเมื่อครั้งอดีตแต่ศาสนาพุทธในญี่ปุ่นก็ยังไม่หมดบทบาทหรือเสื่อมสลายไป ไม่นับศาลเจ้าชินโตในญี่ปุ่นมีวัดมากถึง 70,000 วัดมีพระ 300,000 กว่ารูป และมีพระจำนวนไม่น้อยที่ยังคงหาทางนำเสนอหลักธรรมให้คนทั่วไปด้วยวิธีแหวกแนวและล้ำๆแบบที่มีเฉพาะในญี่ปุ่นเท่านั้น หากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ